สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY CHANNEL อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำคัพเค้กรสกาแฟกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY CHANNEL และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับโดยเราจะมาลงมือทำในส่วนของเนื้อเค้กกาแฟกันก่อนครับเริ่มจากใช้ไข่ไก่เบอร์สอง หกฟองน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาน้ำกาแฟเจ็ดสิบห้ากรัม กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา ต่อไปเรามาร่อนแป้งเค้กหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมตามด้วยผงฟูหนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชาจากนั้นเราก็ร่อนแป้งลงในโถผสมได้เลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้หัวตะกร้อคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันก่อนครับ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีครับ พอสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีและตีจนครบเวลาแล้วปิดเครื่องและปาดโถและก้นโถให้ทั่วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปาด เอส พี ทั้งหมด ยี่สิบ กรัมไว้ที่ปลายหัวตะกร้อครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ สี่ นาทีหรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวและมีปริมาณเพิ่มเป็น สอง เท่าครับพอตีจนครบเวลาปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วอีกครั้งครับ แล้วเราก็จะตีส่วนผสมต่อด้วยสปีดกลางขั้นตอนนี้เราจะทยอยใส่น้ำมันรำข้าวลงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามกรัมโดยผมจะแบ่งใส่ทั้งหมดสามรอบครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลารวมๆอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วแต่กำลังเครื่องครับเมื่อเราสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีไม่มีริ้วน้ำมันติดที่ขอบโถเพื่อนๆสามารถปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็เปิดเครื่องตีส่วนผสมต่อด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาอีกประมาณสองนาทีครับเราก็จะได้ส่วนผสมออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการตีจัดฟองอากาศครับโดยใช้สปีดต่ำสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับเราก็จะได้เนื้อเค้กกาแฟเนียนๆแบบนี้พร้อมที่จะเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้กันแล้วครับ พิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นขันข้าวเบอร์แปดและรองด้วยถ้วยจีบเบอร์สามสองสองศูนย์ครับแล้วเราก็จะใส่เนื้อเค้กลงไปในพิมพ์ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ กรัมครับ สำหรับเนื้อเค้กสูตรนี้เราจะทำได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชิ้นครับแล้วเราก็จะนำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีครับ โดยผมจะอบอยู่ที่ชั้นกลางของเตาครับ เมื่อเค้กของเราอบจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเค้กออกจากเตาครับ แล้วก็เคาะพิมพ์เบาๆแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็คว่ำหน้าเค้กลงบนตะแกรงครับ แล้วก็ถอดพิมพ์ออกครับ แล้วเราก็พักเนื้อเค้กให้คลายความร้อนสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นเราก็กลับหน้าเค้กได้เลยครับแล้วเราก็จะพักคัพเค้กของเราไว้บนตะแกรงจนกว่าเค้กของเราเย็นสนิทครับ เนื้อเค้กที่ได้ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อเค้กเย็นสนิทเดี๋ยวเรามาตีวิปครีมรสกาแฟกันครับ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็เติมน้ำกาแฟลงไป สิบห้า กรัมครับ จากนั้นเราก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลาง ตีจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดครับ แล้วก็นำวิปครีมที่ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ถุงบีบครับ พร้อมที่จะแต่งหน้าเค้กกันได้เลยครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นหัวบีบเบอร์ หนึ่ง เอ็ม บีบวนเป็นก้นหอยให้ได้เป็นรูปดอกไม้ลักษณะประมาณนี้ครับ กล่องที่ผมใส่คัพเค้กจะเป็นกล่องขนาด หนึ่ง ปอนด์ สามารถใส่คัพเค้กได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นพอดีครับ พอเราบีบวิปครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถตกแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคัพเค้กรสกาแฟของเราในวันนี้ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ